สวัสดีครับ Banna Garage ครับ วันนี้มีวัยรุ่น Giorno นะครับ มาเซ็ทโช้คหน้าใหม่นะครับ กับโช้คหลังนะครับ Yss จี ที เอ็กซ์ นะฮะ ใส่มาไม่ได้ปรับเซ็ตนะ ขี่มาตั้งไกลนะ มาจากนนท์นะครับ โช้คหน้านะครับ Giorno นะครับ น้ำมันก็ของเดิมจะเป็นสีแดงๆเนี่ยนะ สปริงจะเป็น Progressive นะครับ เคยรีวิวไปสปริงของ Lead นะ จะเป็น linear นะครับ ก็จะให้ความนุ่มนวลนะครับ Giorno ก็จะเป็น Progressive ก็จะรับน้ำหนักรับแรงได้ดีนะครับ ออกแนวแบบซิ่งได้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดภายในนะครับ แล้วก็จะเซตน้ำมัน Ohlins นะครับ อันเนี้ยถ้าเป็นศัพท์เป็นทางการก็เรียกการเซตน้ำมันเป็นเลเวลหนึ่งนะครับ เลเวลหนึ่งก็คือไม่มีการเปลี่ยนซีลนะครับ เพราะว่าโช้คยังใหม่อยู่นะครับ บางคนเนี่ยทักมานะครับ อย่างโช้คสั้นๆพวกเนี้ยผมเซตราคาแค่แปดร้อยบาท บางคนมา รวมซีลไหมพี่แบบโอ้โห <laughs> น้ำมันก็ลิตรละพันแล้วนะค่าแรงค่าอะไรอีกนะครับ ไม่รวมนะครับ ถ้าอยากจะเปลี่ยนซีลก็ต้องเป็นการ service level สองก็คือโช้คที่รั่วซึมนะครับ ไม่ใช่ว่าคุณขี่มา สองหมื่น สามหมื่น โลแล้วมาเซ็ทโช้คกับผมเลเวลหนึ่งแล้วก็จะให้ผมรับประกันด้วย มันไม่มีร้านไหนใครเขาทำนะครับ ทำแค่นี้กำไรบางมากนะครับ ผมว่าที่อื่นถ้าเกิดว่าใช้น้ำมันโช้ค Ohlins อย่างเงี้ย ผมว่าต้องมีพันหนึ่งนะครับ อันนี้เราก็ตั้งใจทำราคาให้มันถูกเลยนะครับ จะได้ตัดสินใจไม่ยากนะครับ ตัวนี้เราทำได้เพราะว่าร้านเราเป็น home garage นะครับ ไม่มีลูกน้องนะครับ ถ้าผมมีค่าใช้จ่ายมีลูกน้องต้องไปเช่าร้านอย่างเงี้ย ผมทำไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวทำความสะอาดนะครับ แล้วก็เซตน้ำมันของ Ohlins เข้าไป โช้คก็จะมีความนุ่มนวลนะครับ
สามถึงหกเดือน อ๋อก็ทำไปแค่ครั้งเดียว แล้วก็
ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการ setting นะครับโช้คหน้า Giorno นะครับ จบง่ายนะครับ สปริงเดิมก็จบได้นะครับ อยู่ใกล้รังสิตหรืออยากให้ผมทำให้ก็โทรมานัดคิวนะครับ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ